Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในยันเดเล่นในมือถือกันอีกแล้วนะคะ คือปอเนี่ยก็ยังมาเล่นไม่หมดทุกตัวเลยนะคะ ก็สำหรับอันนี้นะคะเราสามารถโหลดทั้งใน Android แล้วก็ในคอมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยปอก็โหลดมาในคอมนะจ๊ะ แล้วก็จะบอกว่าผู้สร้างเนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเกมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างนะคะ ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะที่ว่าเราเนี่ยได้เล่นโอสนะไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่นเป็นยันจังกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยค่ะ ยันจังของดิฉันเนี่ยกลับมาแล้วนะคะ เป็นยังไงล่ะคะทุกคนแล้วก็จะมาให้ยันจังนะคะ ใส่เป็นเสื้อผ้าสีชมพูบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าสีขาวกับน้ำเงินเนี่ยมันแบบว่ามันจำเจแล้วใช่ไหมล่ะ เอาละค่ะ ก็มาโผล่ที่ห้องนอนของเราแล้วนะคะ จะบอกว่าลุคนี้เนี่ยยันจังก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ ดูสิคะทุกคนตาบ้องแบ๊วมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในตาเนี่ยจะเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ใช่ไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่มันคือยันจังลุคใหม่นะโอ้ยก็แง่นะสิคะ และนี่คือเป็นห้องนอนของดิฉันนะคะ ก็จะแบบว่าน่ารักกรุบกริบนะคะ ทุกคนดูสิคะมีตุ๊กตาหมีด้วยอะแกคนน่ารักเลยอ่ะแล้วเราก็สามารถนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยจ้ะแม่จ๋าโอ้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะทุกคนเป็นไงโอ้โห โคตรน่ารักเลยอะเป็นยันจังที่แบบว่าลุคโคตรแบบน่ารักโคตรๆเลยนะคะ คือแบบดูไม่เหมือนคนที่แบบว่าเคยฆ่าคนมาเลยนะเอาดีๆ <laughs> ไปค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยดูสิภาพเกมสวยมากๆเลยนะคะ คือเป็นเกมมือถือที่แบบว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ แล้วก็ FPS เนี่ยได้ถึง 60 เลยนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นคนที่อยู่หน้าโรงเรียนนะคะ สวัสดีจ้า ยันจัง ดูสิ เราเสื้อผ้าเหมือนกันเลยอะค่ะทุกคน คือเราสามารถนะคะ กด C ย่องได้ด้วยค่ะ เห็นปะ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เลยค่ะทุกคน เราเนี่ยนะจะมาฆ่าคนทั้งโรงเรียนเลยดีไหมล่ะคะ <laughs> จริงๆอ่ะมันก็มีหนามหัวใจนะคะที่ว่าเราเนี่ยจะต้องปราบเว้ยก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะทุกคนนางคือคนนี้ค่ะนางเป็นหนามหัวใจของดิฉันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสงสัยจะสวยไม่พอสงสัยเราเนี่ยจะสวยไม่พอค่ะรุ่นพี่เนี่ยก็เลยไม่รักเรานะคะแต่นางนี่เนี่ยถามหน่อยสิว่าเธอเนี่ยมันสวยตรงไหนหรอฮะนี่ค่ะ ทำเป็นทักทายนะคะ เอาละค่ะและนี่คือรุ่นพี่สวัสดีค่ะรุ่นพี่อุ้ยรุ่นพี่คือแบบหล่ออ่ะคือหล่อเลยนะเอาดีๆนะจริงๆแล้วก็นี่คือเป็นเพื่อนๆในโรงเรียนเรานะคะทุกคนสำหรับภารกิจในวันนี้คือเราจะมาฆ่าหนามหัวใจกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยันจังได้กลับมาแล้วนะคะ เอาซิเอาซิไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราเนี่ยได้ใช้บ้างนะคะที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมด3ชั้นนะคะ ใครที่ไม่เคยดูก็ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ค่ะทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นอาคารนะคะที่มีทั้งหมด3ชั้นนะคะแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีนักเรียนนะคะยืนเป็นมุมๆเลยค่ะ อย่างเช่นคนนี้นะคะคือแบบแกคนนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกับไอ้นี่มากเลยอะโอซานะอะทุกคนเห็นไหมเหมือนปะเหมือนนะเว้ยยังเหมือนน่ะแต่ว่าแค่ทรงผมเนี่ยมันแบบว่ามันคนละทรงเฉยๆนะคะจริง เอาล่ะเดี๋ยวปอต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีคนเหมือนกันค่ะดูสิเห็นไหมมี2คนนะคะแล้วก็ทรงผมนะคือเหมือนกับเราเลยค่ะแต่ว่าแค่คนละสีเฉยๆนะคะไปค่ะขอลงไปที่ชั้นล่างนะคะเพราะว่าเราต้องการอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์อยู่ตรงไหนคะรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนนะคะไปค่ะไปดูกันดีฟ่านี่ไง น้ำหัวใจของฉันมันอยู่ตรงนั้น มันกำลังยืนดูน้ำพุอยู่นะคะแต่ว่าไม่เห็นจะมีน้ำพุเลยนะคะทุกคนเอาดีนี่ไง เราเจอแล้วมันคือตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาใช้เป็นดาบแล้วกันนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราใช้เป็นกระบองไปแล้วเนาะคลิปนี้นะคะขอเป็นดาบบ้างแล้วกันนะคะโอ้โหทุกคนดูดิพอเรามามองยันจังมุมนี้เนี่ยคือแบบน่ารักไปไหนโคตรน่ารักเลย ว้าว โอ้ no ขอจัดการเป้าหมายแรกก่อนได้ไหมล่ะ เพราะว่าเธอนะมันคือหนามหัวใจของฉันยังไงล่ะเพื่อนยากแกคิดหรอกว่าแกจะมาแย่งรุ่นพี่ไปจาก ยันจังได้น่ะไม่มีทางหรอกจ้ะ อือหือเรียบร้อย รุ่นพี่ ตอนนี้น่ะนะ หวานใจของรุ่นพี่เนี่ยมันได้จากไปแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> รุ่นพี่จะรู้ตัวบ้างไหมนะ เฮ้ยอยากรู้ว่าเราฆ่ารุ่นพี่ได้ไหมอ่ะ เอ้า ทุกคนรุ่นพี่หายไปแล้วอ่ะหรือว่ารุ่นพี่มันหนีเรากลับบ้านไปแล้ววะ หายไปแล้วว่ะเฮ้ยบันดีเพื่อนจะไปไหน ก็อย่างที่บอกเลยค่ะทุกคนวันนี้ยันจังออกอาละวาดนะครับ <laughs> วันนี้เอ้ยได้ไงปอเจอรุ่นพี่แล้วถ้าเราฆ่ารุ่นพี่ได้เนี่ยถือว่าแจ๋วเลยนะเอาดี รุ่นพี่เอ้าเราฆ่ารุ่นพี่ไม่ได้หรอคะเนี่ยโอ้ยแย่ชะมัดเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย ทางนั้นก็นี่เลย พวกแกคือ เอ้ยอะไรอ่ะสู้เหรอเฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้เฮ้ยคนนี้สู้ว่ะ เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ย นี่มันแม่ของฉันนี่นาเลียวบ้า ไม่นะ นี่ฉันเผลอฆ่าแม่ของตัวเองเหรอเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยโอ้ my god ตอนนี้คือรุ่นพี่หนีไปแล้วค่ะรุ่นพี่คะอย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าทิ้งฉันไป รุ่นพี่กลับมาก่อนค่ะอย่าไปนะรุ่นพี่ โอ้ my god ทุกคนตอนนี้เราโดนรุ่นพี่นะคะทิ้งไปแล้วค่ะรุ่นพี่ทิ้งฉันไปแล้วเหรอ ถ้างั้น ฉันก็ อาละวาดให้สุดเลยค่ะทุกคน นี่แกบังอาจป้องกันอย่างนั้นเหรอ ทำมาเป็นตั้งท่าสู้สุดท้ายแล้วเนี่ยแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดีละจ้าสวัสดีค่ะคุณผู้ชายค่ะ ตอนนี้นะคะยันจังคือแบบว่าอาละวาดสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แทบจะไม่เหลือใครแล้วค่ะข้างล่างนะคะก็จะเหลือแต่ว่าข้างบนนะคะ <laughs> พวกแกคิดหรือว่าพวกแกจะรอดน่ะไม่มีทางหรอกนะเพื่อนยากเพราะว่า วันนี้ฉันน่ะเอาจริงแน่นอน <laughs> อยู่ไหนนะสองสาวเหรอกำลังแอบอยู่เหรอจ๊ะมานี่มามานี่มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดมานี่มานี่มานี่เพื่อนจะไปไหนอะเพื่อน คิดจะหนีเหรอจ๊ะเพื่อนไม่มีทางหรอกแกลอนมานี่สิแกคิดจะแอบเหรอไม่ได้แอบหรอกน่า <laughs> ทุกคนคือแบบตอนนี้นะคะเราเนี่ยฆ่าแบบเกือบทั้งโรงเรียนแล้วนะเอาดีๆโอ้โห โคตรโหดเหี้ยมเลยอะสวัสดีโอสนะร่างสองนะคะขอโทษนะแต่มันจำเป็นนะเพื่อนยาก เรียบร้อย ไหน ขอขึ้นไปดูชั้น3หน่อยสิชั้น3มีใครอยู่ไหม ฮัลโหลมีใครอยู่ชั้น3ไหม ไหนดูซิ ชั้น3เนี่ยอาจจะไม่มีคนอยู่หรือเปล่าต้องลองดูนะคะ ไม่เห็นมีใครอยู่เลยอะฮัลโหล มีใครอยู่ชั้น3ไหมคะ ออกมาหน่อยเร็วไม่มีเลยเหรอโอ้โห แย่จังเลยอ่ะแปลว่าไอคนที่เหลือเนี่ยมันน่าจะวิ่งหนีกลับบ้านไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ปกติเนี่ยชั้น3มันต้องมีคนอยู่นะเอาดีๆนะ เราจะต้องลงบันไดตรงนี้ใช่ไหมคะเฮ้อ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 อ้าวมันลงไม่ได้หรอลงทางไหนอะตอนนี้ป้าหาทางลงไม่เจออะทุกคน นี่นะคะลงทางนี้เลยนะครับผมเอาละค่ะคือตอนนี้นะคะเราก็ฆ่าเพื่อนๆนะคะหมดทั้งโรงเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นยังไงโอ้ดูดิแบบสภาพนอนกองเต็มเลยค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือเป้าหมายของเราเลยค่ะนางคือเป้าหมายหลักของเราเลยนะคะนี่เลยโอ้โห นางคือหนามหัวใจที่ฉันจะต้องมากำจัดในวันนี้นะเพื่อนยากฮ่าฮ่าฮ่าเอาละค่ะเพื่อนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเอาละค่ะทุกคนเราก็มากำจัดเพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยจนหมดสิ้นแล้วนะคะ คือถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกไปแบบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดนะคะปอจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน